นี่คือคำเตือนจากคนที่เลี้ยงนกลูกป้อนหงส์หยกมามากกว่า1ปี และนี่คือสภาพมือเห็นไหมทุกคนเป็นรอยเป็นหลุมเป็นบ่อหมด เห็นแบบเนี้ยเจ็บนะ เจ็บโคตรๆเลยแหละ
จากภาพไม่ว่าจะเป็นนกลูกป้อนไซส์ไหนมันกัดหมดนะ มันกัดจนกว่ามันจะรู้ว่าเนี่ยกินไม่ได้ และกว่ามันจะเลิกกัดทุกคนจะขยาดกันหมดสำหรับมือใหม่ที่อยากเลี้ยงนกลูกป้อนหงส์หยกนะคะ ให้เตรียมตัวเตรียมใจเกี่ยวกับการโดนกัดของน้องได้เลยเดี๋ยวจะทำให้ดู เห็นไหม มันกัดจริงๆ ฉะนั้นแล้วมือใหม่นะคะ ใครที่อยากเลี้ยงนกลูกป้อนหงส์หยก ให้เตรียมตัวและเตรียมใจในคลิปนี้ได้เลยว่าทุกคนจะโดนแน่ๆ โอเคนะคะ ฝากติดตามช่องใหม่ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ